สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาสวนกล้วยครับผม มื้อนี้ครับผม นี่ครับ ต้นกล้วยหายไปหมดเลยครับผม <laughs> บ่แม่นหยังดอกครับผม เมื่อคืนนี้ตอนหดน้ำก็เลยได้ตัดต้นกล้วยลงครับ เขาว่าปาดครับผม ปาดต้นกล้วยครับ หลังจากที่ปลูกมาได้ 20 กว่ามื้อแล้วครับผม ก็คิดว่ารากน่าจะเดินแล้วครับ ก็เลยได้ปาดต้นเขาลงครับ มาเบิ่งครับ เกลี้ยงเลยครับ เกลี้ยงสวนเลย เห็นบ่ครับ ก็บ่หลายปานใด 170 กว่าต้นครับ ครับ มาเบิ่ง ปาดแล้วเขาก็แทงอันนี้ขึ้นมาแล้วครับ แทงยอด นี่เบิ่งครับนี่ เกือบทุกต้นแล้วครับ ปาดเมื่อคืนนี่ครับ นี่เขาก็แทงขึ้นมาแล้วนี่ ก็แปลว่ารากเขาน่าจะเดินแล้วครับ ตัว 20 กว่ามื้อแล้วเนาะ ครับ เขาแทงหน่อแทงยอด แต่ว่าเป็นหยังต้องปาดครับผม นี่เพื่อที่สิให้นี่ ให้ลำต้นเขาใหญ่ ให้ลำต้นเขาแข็งแรงครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยน้อยๆ เท่าแขน เขาก็สิจ่อย ขึ้นมาจ่อยน้อยๆ แห้งๆ ครับผม ความแข็งแรงก็บ่เกิด ออกปลีออกลูกมาก็น้อยๆ ก็เลยต้องปาดเขาครับผม ปาดเพื่อที่จะให้ลำต้นเขานี่ขยายออกมาอีก เขาสิได้แข็งแรงครับ ก็เขาอีกอย่างหนึ่งเขาก็สิบ่สูงมากจนเกินไป นี่ปาดรอบนี้ก็สิมีปาดอีกอยู่ครับ อีกรอบสองรอบอยู่ครับนี่ แต่ให้เขาลำต้นเขาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ให้เขาแตกใบก่อนครับ มันนี่ก็สิแตก ก็สิปาดออกอีกครับ เพื่อที่เขาสิอวบ <laughs> อวบ บ่สูง ก็สิแข็งแรง ความแข็งแรง ถ้าเขาแข็งแรง เขาก็สิออกปลีใหญ่ได้ใหญ่ ออกลูกได้หลายหวีครับ นี่แหละครับ ก็ลองเบิ่งครับ เฮ็ดสวนครั้งแรกครับ เฮ็ดสวนครั้งแรกก็เบิ่งตามยูทูบคือกันล่ะครับ ว่าเป็นหยังต้องปาด ปาดเพื่ออิหยัง ครับก็สิลองเบิ่งคือกันครับ ก็เพื่อนๆกับพี่น้องก็เบิ่งไปนำกันล่ะครับ ถ้ามันได้ผลก็เห็นครับ บ่ได้ผลก็เบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อ <laughs> ก็ผมคิดว่ามันอาจจะโอเคครับผมว่าถ้าเราปาดมันก็สิใหญ่ขึ้นมันสิอวบขึ้นความแข็งแรงต้นกล้วยเราก็สิแข็งแรง แม่นบ่ เมื่อเกิดความแข็งแรง ปลีเขาสิออกมาเขาอาจจะใหญ่ลูกเขาจะสิหลายผมว่านะ คิดว่านะ ก็คือการเรียนรู้ไปนำครับผม เรียนรู้ไปนำกันครับ จากที่เราได้เฮ็ดลงไปนี่ เฮ็ดสวนปีแรกก็เรียนรู้ไปเลยครับ เพราะว่า สังเกตเบิ่งสวนที่หลังบ้าน ปล่อยขึ้นตามธรรมชาติต้นเท่าใหญ่กว่าแขนกว่าครับ สูงครับสูงกับถึงหลังคาแหม ออกมา 4-5 หวีแหม แต่รอบนี้ เฮ็ดให้เป็นเต็มเป็นระบบไปเลย ปาด ปาดไปอีกครับอีก2รอบปาดอีก2รอบแล้วครับนี่ นี่นะครับ ว่าเป็นหยังเราต้องปาดเพื่อให้เขาใหญ่ขึ้นเขาแข็งแรงขึ้น เขาก็บ่ต้องต้นสูงนำ การดูแลก็ง่ายครับผมคันเขาบ่สูง ถ้าเขาสูงจอยแห้งหักครึ่งครับหักกลางหักคอหักหยังหมดล่ะครับ ดูแลยากครับผมต้องหาไม้มาค้ำมาหยังอีกหลายอีก แต่คันต้นมันบ่สูงจนเกินไปเราก็เบิ่งง่ายครับดูแลง่าย บ่เหลือหยังเลย <laughs> ตื่นเช้ามา คนขับรถผ่านมาก็สิเห็นนี่ครับต้นกล้วยบ่เหลือเลยวะ <laughs> นะครับ มาเบิ่งครับ นี่หม้องนี้3ต้น มุมนี้3ต้นครับต้นเหลือครับ มันเหลือเลยใส่3ต้นเป็นกอมัน ตะไคร้ก็ขึ้นแล้วครับ ปลูกตะไคร้ข้างๆครับบ่ได้เอาไว้ข้างในดอก กันดินนำครับ กันดินทลายนำนี่คันหน้าฝนมานี่เพื่อดินทลายนะ ก็เลยปลูกตะไคร้ไว้ข้างๆป้องกัน ดินทลาย โอเคครับผม เล็กๆน้อยๆครับเพิ่มมานี่ครับผม พามาเบิ่งครับ พามาศึกษานำกันครับมื้อนี้ ครับผม โอเคครับผม นี่ต้น มาเบิ่งอีกครับนี่ ต้นมันนี่ตัดลงแล้วก็ <laughs> นี่แหละครับ ปาดแล้วก็สับเลยครับนี่ สับไว้นี่ครับผม กันแดดกันหยัง ให้เขากันแดดครับผมนี่ ตามกอเขา รักษาความชุ่มชื้นให้ได้ครับ แต่ผมก็หดน้ำมื้อเว้นมื้ออยู่แล้วครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ